ผสมผบรรยากาศเวียงจันทร์ใจกลางเมืองในทวงบ่ายเนาะเขตนี้ก็คือเป็นเขตที่ว่ามีหางใหญ่ใจกลางเมืองเนาะหางพากสั้นแล้วก็เวีรรยงจันทร์เซ็นเตอร์ตอนบ่า,า,ายบรรยากาศอากาศร้อนนาะแต่ว่าคนมักมาหลินหางเพราะว่ามันมีแอร์เนาะอากาศเย็นดีอันนี้ก็เป็นเวียงจันทร์ไลฟ์เซ็นเตอร์อันนี้ก็เป็นศูนย์ขายรถของบ y บดี้เขาจะขับไปทางในเนาะไป ตากแอร์จังบาทนอากาศหอดไลายมีกิจกรรมยังนอกเหมือนเดิะแต่ว่าอยู่จุดนี้จะมีหกหนังถ้าเป็นจุดอื่นนี่มียูไอเด็กหน,นังหนังเห็นจุดหนึ่งเอกเคยยู่ตง่งโด่งเนี่ยค่ายรถไต่ฝ่าเอาขั้นได้สะพอกขั้นหาลอย แลนดห้าร้อกิโลเมตรรถได้ฟ้านะออกแบบได้สวยงามทรงสปอร์ต26,000พั0 0ามบาันเนเี่เอาไปเอามามาเบ่งรถได้ไหมนนมารีวิวรถนะาม่มีกิจกรรมนะมีแต่คายบนอยู่บนบนอนทางั้นนใรถเซี่ยวมีก็มี <laughs> 42,000ดอลลาร์เออนี่ยี่ห้อเดียวกับโทรศัพท์นี่ด้ เซี่ยมียู่นี่ออะรถเซี่ยมีก็มีนี่สี 42, ่สิบสองพันกวได้นี่งามเลยได้ส้สปอร์ตเคยงามเลยเบิ่ดููคอเบิ่งมา <c oughs> เคยเห็นบ่ว่านผู้สมเห็นแต่เข้าเจ้าโฆษณาเนาะว่าเซี่ยมีสนองรถสายยางมิสดิลินนาจะขอ,อบเศร้ารถนี่บางใหญ่ด้ยนะี่สองสี่ห้าสิหา อาสิบเก้าขอบสิบเก้านะแบบพอเศสเลยทาเบึงทางในด้วป้าสี 42, ่สิบสองพันงามขนาดป้าบึงรถเซียวมีนะาง,งามใครสนใจนี่มีแถวด้เนี่ เดทั้งโรศพัพท์เหดทั้งโหลดได้ไม่มไปได้เจนะ็ดร้อยกิโลเมตรกว่านะเวยนว่าน้อยเนาะไม่ล่าสุดนะคันนี่เ็รถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้าากรจอมาวางขายเมอร์เซเดสก็มีเนาะสี่ส 3, ิบพันได้สี่รกิโลเมตรนี่ยหาอยนึงกิโลเมตรเนี่ยสองสพันคันนี่ คนเล่าสายลายเนาะมีตานะงามคือกันพามาเบ่งรถนะคนกะมหลิมาเทียวอยู่ได้หนังทีกำลังนั่นคนกำลังนิยมนะเรื่องนี้เนาะทีย่ยศสิ่งกันตังไทยยิ้มสยองสมายสองสิบสามสิบหกโมงสิบเก้าโมงอ่า เป็นน้องฝรั่งนะทียดไม่ใช่ทียดเนี่ยมีบ้านหนามหนังยังวะหนังไทยบบก Paradise of Thon r เรื่นงน้องฝรั่งโปรแกร,รมมันหน่อยหนึ่ง่าขึ้นนั้องทั้งมีน้อมทูเลตเดบีคาร์เนช 16.30โาบหลอบต่อไปว่านีสิบหกโมงสาเนาะหลอบต่อราคา72,000ิบสเนาะขาปีวันศุกร์0ป0สิเด้อนจะมีราคาตอนนี้สิบหโมงแล้วเนาะตรงเมึองหลอิบหกโมงสิบหกโมงเข่เนาะสิหรือสิบห้าโมงสากรไดก็มีที่ยดเป็นนังในด้วทียศนี่เนาะยิมสยอง1 6บหกโมง้า น้องฝรั่งน้องโบหูสบึงเริงใดเนาออยากเขาเบิ่งอยู่มีมา่านน้ำหนาจะเป็นตะเบิงเลยบอกที่ยศในโบาานั้นเนาะโอ้มีมา่านน้ำกลายเวลาแล้วรอบต่อไป16โมง30กับซีนี่แต่เนี่ยแล้วเนี่ยวีนอมทู ตากแดดไปเบิ่งบุตทรงเพื่อพามาเลาะในหางกันนะฮิพจันเซ็นเตอร์ต้องมาดิมันนอนได้ข้าวคลายของนอนสำแอนนี่มากเลยส่วนไปอันนั้นแล้วเนาะก็แล้วไปไปท่านไปมัมนกันน เบิ่งวะฮะอ้าวเบิ่งวะแงยบเนาะวันนี้ยืนห่างเป็นมือวันษุกในเนาวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะมาหลายแกเจ้าผักเพียนเด็กหน่อยผักเพียนโจ้าแเจ้าผักบุญบ่้งบงส่วงนี่งข้าวหน้าจะผักบุญด้วยมาหลายไปลงล่าง ขึ้นไปเทิงบนตัวห้องน้นโอาหารคทัทพานี่ยปิดไปละเปิดหานเดียวสุดอาหารฟู Food ้ดเซ็นเตอร์สซทงยังไงนะเปียป่ยนเวลาเมเจอร์แพลตตินัม ใช้ได้ปะศนะูนแอปเปิลผลิตภัณฑ<อ>์แอปเปิลเจ็ดสิบแปดสิบ <75. S 1> ยิ้มสยองโอ้เป็นตอยานแทนโปรแกรมหนังคุณเสื่อมจิตโปรแกรมหนังในห้องหนังพิงที่มามาสื่อป๊อปคอนเก็บเป๊เปเสียเย็นนะอยู่นี่เนาะ จเจี่ยวเล็งเงี้แให้แปดสิบสองพันมันสุกอืมขาเข่าโฮงนะแปดสิบสองพันมันสุกเรื่องที่ยศที่จะสาย อบอลซื้อหนักกับสื่อป๊อปคอนทางนี้เนาะไอ้ใหลุนซันพิกงกี้ซันพิกงก,งกี้แอนนี่มาเบิง้งได้ไบหลุนก็จะมาเบิ้งเจ้า,า,เ,จาเจ้าใจไว้วละบอพ่อเมก็เขาเบิงบ้งได้ถ้าลุงมาเบิ้ง วันสือปีน่อยเนาะมาแต่ทางนอกคิดหอดดาบ,บี้เนะเาะหมดได้พาดาบ,บี้มาบึงมีแต่พิงกี้เคยมาบึงนะนั่งอยู่ในห้องห้องคลายสุดนอนนะอยู่หลุมมีมเตียงผนะ้าห่ม ห้องนังเนี่ยเป็นซุปเร์รวมของใบหลุนเมียงจัน,นพัดลมเย็นไปเจาะลึาพกันมาเเิดอยู่พักสันพักสันบุมีนะห้องนั่งมีอยู่ไอเทคนะจุดนึ่งครับเมื่อนี้เนาะค่อนข้างเงียบๆเนาะเมียงจันโอ้อหเนี่มันนั่งเกี่ยวกับพยนต์ไพนะ้ที่ว่าเนาะที่ยนเนี่นนนเยเออ เลมบ้ายที่สิบเล่นสิบส่วนเมียเขาเบิงเมียโบเบิงเอาไหว้ผ้าดาบ,บีมาเบิงผ้าหลูเบิงผ้าเขาให้เขาได้ประสบการณ์บอสสิเป็น,นยังมันศุก์้นก็นมาเบิงอยู่ได้เนาะ อาหานทั้งนั้นไข่ไเป็นคาฟเฟ่เนาะตกแตง่งเอออาั้นสิบาร คือโยกๆก,ย,กยังเสียบันไดเรือนมาแถวไหนเย็นดี่ะแอร์อเย็นดี ขายขนมขนมยังเท่านเนาหาพนักงานเนาะขนมย่งมางเผักมไเดือนเดือน<ๆ>สองล้านหาเนาะได้เบอร์โทรเนาะใครอยากสมัครงานสมัครได้เนาะขายขนมหั่นเจมารนะ์เนาะฟังซาย